เอาละครับกลับมาในช่วงสำคัญของรอบ semi-final ไมค์ทองคำเด็กนะครับต้องขอบคุณป้าๆลุงๆทั่วประเทศนะครับที่โหวตคะแนนกับน้องๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งสามสิบคนอ้าวอีกสักครู่จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นสี่คนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ final ของไมค์ทองคำเด็กนะครับและนี่คือบรรยากาศสดๆนะฮะตอนนี้นะครับทีมงานกำลังรวบรวมผลคะแนนนะครับนี่อ่าเอ้าสวัสดีครับนี
สวัสดีค่ะพี่พั
่
นธ์สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
น้องสองประภาสีนะครับผู้ประกาศข่าวสาวสวยของเราช่อง
ค่ะ
Workpoint นี่เอง
ได้เห็นตัวเป็นๆสักทีนะคะหลังจากที่ส่งแต่เสียงใช่เลยค่ะ
เสียงหนูป่ะลูก ทุกเสาร์อาทิตย์นะ
ไมค์ทองคำเด็กจ้าเนี่ยค่ะเสียงสองเลยค่ะ
เออคนนี้นี่เองเหรอเออ
<laughs> ค่ะตอนนี้ต้องบอกว่า
ครับ
คะแนนตั้งแต่สัปดาห์แรกนะคะจนถึงณขณะนี้ต้องบอกว่าขึ้นลงกันแบบว่า
เป็นไงมั่ง โอ้โห
โอ้โหแบบต้องบอกว่าฉิวเฉียดกันมาก
นะ
คือเสียเวลาไม่ได้เลยค่ะทุกวินาทีตอนนี้คะแนนขึ้นตลอด
อืม ครับ อืมนะฮะ
อืมต้องลุ้นกันนะคะ
เออ
ย้ำนิดหนึ่งพี่พันธ์
ครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ยังโหวตได้อยู่นะคะท่านผู้ชมคะจนกว่าลุงพันธ์จะให้สัญญาณปิดโหวตตอนนั้นเราโหวตไม่ได้แล้วนะ
อืม คือหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมโอ้โหเอาตอนนี้ทีมงานเรากำลังทำงานอยู่ขมักเขม้นเลยนะฮะช่วยกันน่าดูนะครับ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
เอาละครับในระหว่างที่เรากำลังรวบรวมผลโหวตตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ไปชมผลงานของน้องๆทั้งสามสิบคนอีกสักครั้งนะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บทสรุปของไมค์ทองคำเด็ก เราจะได้รู้กันแล้วว่า ใครจะเป็นสี่คนสุดท้าย ที่มีคะแนนโหวตจากคนไทยทั้งประเทศมากที่สุด
ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง ต้องหากี่สุนใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู้
งานบุญอยู่ไสขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ไม่ ดาวแพรวแพรว
แพ้ บ่ได้บอกใจอย่าให้อ่อนแอ
มาประจำการชายแดนมาเล ลมเลยจูบเคล้าเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา
งานแลกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่เรียนมา
ตกใจตื่นมาสินี่แม่ เสียดายจัง
ดาวเอ๋ยอย่าหาว่าพี่ทิ้งเจ้า
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเฉือดนิ่มๆ
โอ้ ความรัก
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคน ที่นอกใจ หากบ่จริงทอดทิ้งลืมง่ายขอโทษที่ทำให้รอ ถ้ากันได้เนาะถ้าอายมันในสัญญา
กอดเรือเววา
เก็บรอยความหวานฝังกลางใจฉัน เสมอ อยู่คนเดียวและมันฟุ้งซ่านนี่เคยอยู่ข้างๆและมันฟุ้งฟิง บางคราวไม่พอใจ จ่ายยืมเงินได้วันหมุนเวียนถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา
ถึงไม่ใช่เจ้าหญิง ในนิยาย
เก็บเอาไว้ก่อนคำมาลาก่อนเรื่องไม่สาก่อนอย่าดวงอย่าเฝ้า
โอ้ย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 แต่เงินมีไหม
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย ตวนเสียดฟ้า บริโตนอายบ่ น้องลาหูบ่ว่าอายปวดหัวใจ
น้ำตาหยดก็ยังกดไหล น้ำตาไหลก็ยังกดตาม
ฉันเจอ มาแล้วนะเพื่อน
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ละครชีวิตถูกขีดด้วยความเดือดร้อน
และนั่นคือน้องๆที่มีใจรักในเสียงเพลงลูกทุ่งทั้ง สามสิบ คนนะครับผู้ชมครับการเดินทางในไมค์ทองคำเด็กต้องบอกว่าเด็กๆทุกคนได้รับทั้งมิตรภาพนะฮะแล้วก็ประสบการณ์นะฮะความรักจากครอบครัวไมค์ทองคำเด็กนะครับแหมน่ารักมากๆเลยนะครับเอาละครับตื่นเต้นนะฮะ และถึงเวลาแล้วนะครับที่ลุงพันธ์ขอทำการ ปิดโหวตครับ เอาละครับตอนนี้ลุงพันธ์ปิดโหวตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรอกันนะฮะ แล้วก็ทีมงานนะครับตอนนี้ให้สัญญาณว่ารวบรวมผลโหวตเรียบร้อยแล้วนะครับอ้าว ถ้าเรียบร้อยแล้วลุงพันธ์ขอผลโหวตครับ เรามาลุ้นนะครับว่าน้องๆที่มีผลโหวตสี่อันดับสูงสุดที่ผ่านเข้าสู่รอบไฟนอลจะเป็นใครกันบ้างนะครับโดยลุงพันธ์นะฮะจะประกาศนะครับอันดับที่หนึ่งไปถึงอันดับที่สี่นะครับให้ได้ลุ้นกันมากขึ้นนะครับเอาละครับน้องๆทั้งสามสิบคนมาลุ้นกันนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆไมค์ทองคำเด็กทั้งประเทศเลยนะครับอันดับที่หนึ่งได้แก่ น้อง น้อง ลุ้นนะลุงพันธ์ก็ลุ้นด้วยนะครับ ใครจะมีอ้าวน้องแพมครับโอ้โห ได้ไปนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ โหวตนะครับยินดีด้วยนะครับโอ้โหคนแรกน้องแพมนะฮะอันดับหนึ่ง ต่อกันเลยครับอันดับที่สองได้แก่น้อง เป็นใครนะ จะได้เข้าสู่รอบ final นะครับ น้อง น้องอิงนะครับผมโอ้ยินดีด้วยครับได้ไป หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสามโหวตครับโอ้โห ยินดีด้วยครับตอนนี้ผู้หญิงสองคนเลยนะฮะ เหลืออีกสองที่ลุ้นต่อครับอันดับที่สามได้แก่ น้อง ทางบ้านเชียร์ใครนะครับตะโกนมาเลยนะฮะ น้องโอ้โหเสียงอื้อไปหมดนะครับตอนนี้น้องมะปรางครับโอ้โห ได้ไปนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสามสิบเอ็ด โหวตครับเอาละครับตอนนี้ ที่สุดท้ายอันดับที่สี่เลยนะครับ ลุ้นครับ อันดับที่สี่ได้แก่ น้อง น้อง สุดท้ายครับคนสุดท้ายครับใคร น้อง ลุ้นครับลุ้นน้องไข่มุกครับโอ้โหคนสุดท้ายครับได้ไป หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าโหวตนะครับเอาละครับนี่คือสี่อันดับนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เข้าสู่รอบ final นะครับเอาสำหรับน้องคนอื่นครับสามารถตรวจสอบผลโหวตได้จากตารางนี้เลยนะครับเอาดูกันได้เลยครับ ดีใจด้วยกับน้องๆสี่คนนะครับแล้วก็ในสัปดาห์หน้าเราจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันรอบ final ครับซึ่งเด็กๆทั้งสี่คนจะต้องแสดงความสามารถสองรอบด้วยกันนั่นคือในวันเสาร์เป็นรอบเพลงถนัดนะครับและวันอาทิตย์จะเป็นรอบเพลงคู่กับศิลปินนะครับและที่สำคัญครับผลโหวตของน้องๆทั้งสี่คนในรอบ semi-final นี้ตอนนี้ล้างแล้วครับเป็นศูนย์โหวตเพื่อให้คุณผู้ชมได้เริ่มโหวตใหม่ในรอบ final นะครับโดยจะรู้รหัสโหวตแล้วก็เปิดโหวตในสัปดาห์หน้าห้ามพลาดรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยนะครับหนึ่งในสี่คนนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ในรายการไมค์ทองคำเด็กคนที่สองของประเทศไทยติดตามกันได้นะครับพบกับความน่ารักสดใสในสัปดาห์หน้าของรอบ final กับรายการไมค์ทองคำเด็กนะวันนี้ลุงพันธ์แล้วก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะครับพบกันเสาร์อาทิตย์นี้ห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ